ที่หนึ่งพอดีมันอยู่ในกูโดนแล้วก็เลยมาเว้าสู่หมู่ฟังอีกมื้อนี้เป็น อี พี สองเด้อเว้าพื้นเด้ออันฉายาเราเนาะอันอันบ่แม่นเรามีเมียหลายเด้เรามีอันเขาเอิ้นจังไดมีอันพระสนมสีแล้วก็อีหยังนอพระมเหสีหนึ่ง
อะไรไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงเลยคน
พระมเหสี พระมเหสีเราก็คืออันนี้ไงเด้อค่ะอันส่วนอันพระสนมอีกสี่คนนั้นบ่แม่นดอกหมู่ อันเว้าพื้นเขาซื่อๆให้มันม่วนน่ะนะประมาณว่าเว้าพอได้มีอันเรื่องบ่เครียดเนาะเรื่องการเรื่องงานประมาณนั้นนะก็เลยตั้งฉายาให้กันนะนะเออก็มีอันพระมเหสีผู้หนึงมีสนมเอกผู้สองมีสนมเอกแล้วแม่นบ่สนมโทแล้วก็สนมตรีแล้วก็สนมจักรอ่ะอีกผู้หนึงก็คือเราไปร้อยมีเด้อนั่งหน้าห้อง อันนั่งหน้าห้องนี่บ่แม่นงามคือสนมโทสนมตรีเด้อขี้ร้ายขี้ร้ายโอ้ยอ้วนโอ้ยบ่แม่นหุ่นดีก็หุ่นดีอดโปดเอ็ดแปดอะฮู้จักบ่อันบ่ได้ออกมื้อนี้เด้อสิบอกพื้นอันอันสนมเอกเด้ออุ้ยบ่แม่นติพระมเหสีเว้ยพอดีว่าอันเพิ่นให้ข่อย inbox มาสามปีแล้วบ่ข่อยมาเบิดอีกพอครบปีเพิ่นก็บ่เปิดบล็อกให้ข่อยจักเทื่อปีที่สองข่อยก็บล็อกเพิ่นบอกให้ inbox ไปนะ inbox ไปนะเพิ่นสิเพิ่นว่าข่อยก็ inbox ไปเอ๊ะข่อยเปลี่ยนเฟซใหม่ข่อยก็ inbox ไปใหม่อีกช่องแชทสามปีแล้วเด้แล้วบ่ข่อยตายเลยบ่เปิดบล็อกให้ข่อยจักเทื่อบ่บุญบ่เพิ่นแต่ว่าอันถ้าพ่อเราเด้อเราเว้าตลกเว้าแบบว่าเอ้าขยายเครือข่ายดีแท้ๆเด้เรื่องขยายเครือข่ายเนี่ยถ้าเราไปพ่อหมู่เก่าอำเภอเด้อต้องให้เราจัดเด้อเราขยายเครือข่ายดีแท้ๆอันเว้าพื้นเราบ่ได้อยู่ไกลเด้อยู่ข้างๆบ่อยากให้เห็นหน้าดอกเราน่ะผู้งามบ่ค่อยค่อยเป็นคนขี้ร้ายเข้าใจบ่อันบ่พื้นอันมื้อนี้เว้าแต่เรื่องดีๆเด้บ่แม่นเว้าเรื่องบ่ดีเด้เว้าเรื่องบ่ดีบ่ได้หรอกเด้มันสิขายขี้หน้าเขาว่าแล้วมื้อนี้เนาะมันเป็นวันอันเมื่อวานเป็นวันครูสิบหกมกราคมมื้อนี้วันที่สิบเจ็ดมกราคมมื้อหวยออกอันเว้าแล้วเนาะอันเพิ่นเพิ่นอันเพิ่นได้หวยมาจากต่างประเทศหาเก้าบอกหมู่ซื้ออันหมู่ก็เซยเตยเว้ยว่าโอ้ยฉันก็มีดวงอีกผู้นึงก็บอกว่าอุ้ยฉันฝันว่ารถฉันเสียเด้อเธออันยายยายแขกก็สันว่าเอิ้นฉันว่ายายนะฉันก็ว่าอันโอ้ยประสบการณ์ยายเด้อเธอต้องไปหาซื้อตามทะเบียนรถเธอเด้อว่าแม่นออกทั้งหน้าทั้งหลังเด้มันมีอยู่หาโตโตกับเจ้ากับรถเข้าเขย่าเขย่าอะนะมันก็สิออกมาทางสั่นหลังว่าซั่นว่าน้องก็เลยบ่ซื้อบัดนี้อันอันอันบ่เลี้ยวอันคนบ่พื้นเนาะเพิ่นถือหวยอันบอกลอยๆเพิ่นบ่เคยซื้อหวยจ้าเดี๋ยวเด้ออันเพิ่นซื้ออันอันซื้อหวยได้เด้อค่ะหาเก้าอันยี่สิบคูณยี่สิบว่าซั่นว่าอันบอกคืนมาคืนมาเงินหวยออกว่าซั่นน่ะมันออกหนึ่งหาเก้าแม่นบ่อุ้ยฉันถูกหวยเพิ่นว่า
ไม่รู้ตัว
อันอันพัสราอันพัสราเพิ่นว่าเด้อว่าเธอเพิ่นว่าไม่ใช่สิไม่ใช่เธอสิเพิ่นบอกว่า